Donate โดยกูเอง ให้เสียงภาษาไทยโดยกูเองอีกแหละ ต่อไปเราทำตัวอะไรดีตานี่โอ้โหลูฟี่มาอีกแล้ว ได้ทำสโมโรเจอร์ไปเนี่ย โรเจอร์ทำคอนเทนต์โรเจอร์เลยดีไหมโรเจอร์สโมกแหลมเลยนะ
ว้าว
เราไม่ต้องทำตัวตีบ้านดีๆมาก็ได้ทำระดับกลางมาก็ได้เพราะว่า เราเล่น4คน มีตั้ง4 player
ว้าว
นะฮะไม่ต้องเกลือ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเสียง เมืองก่อน ไปอยู่อีกเมืองหนึ่งก่อน ในแรกลอกไปอยู่เมืองไอ้นี่ดีกว่า รู้สึก ดีกว่า โว้วสุดยอดรอดสโมก เรเจน มาแล้ว ตีบ้านได้ดีอยู่นะ มั้งนะ แต่ผมคิดว่าสโมกมันโซโลไม่ดีเท่าเลจู เลจูโซโลกะ อันนี้ 60% เองเลจูเท่าไหร่วะ75ป่ะคิดถึงสมัยนั้นแหกปากในร้านเกมภาพเก่าย้อนมา ภาพมาเลยใช่ไหมภาพมันมาเลยใช่ไหมพี่ชาย โรเจอร์กับหนวดขาวอย่างนี้ป่ะ แหลมเลยนะโรเจอร์กับหนวดขาว อิโมโต้อย่างเดียวเลย โอ้ไม้กู หมดอย่างเงี้ยหมด เอาโซโลมาตีบ้านดิพี่ชาย เอาโซโลมาตีบ้านอ๋อ ทำ quest อยู่ เอาโซโล โอเคผมเข้าใจ
俺の財宝か。欲しけりゃくれてやる。探せ。この世のすべてをそこに置いてきた。
โดนฮาคิก็ลายแล้วตายครับโดนฮาคิ
ว้าว
เอ้า โอ้โห พูดไปตั้งเยอะ ลืมเปิดใหม่ ที่บอกว่าบิ๊กมัมเนี่ยควรจะมากับคาตาคุริ มันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยคาตาคุริมันรีเลือดไงบิ๊กมัมนี่คงจะฟินเลยเพราะว่าบิ๊กมัมถ้าเลือดเต็มใช่ไหม มันจะ skill แรงมาก
ว้าว
แรงจัดจัดบิ๊กมัม เป็นเวท โอ้เสียดายเนาะ มันก็เลยไม่เข้ากันละมั้ง แต่ผมก็ยังคิดว่า มันควรจะคู่กันนะ <laughs> ไอ้สองตัวเนี้ยเนาะมันเป็นแม่ลูกกันผมคิดว่ามันน่าจะแต่ก็ยังได้อยู่ดีนะเพราะว่าถ้าจับคู่ผมก็คิดว่ายังได้อยู่ดี คาตาคุริมันรีเลือดดี ทำเลือดทำเรือโมบี้ดิกของหนวดขาวมาอีกว้าว แต่ก็อย่าไปหวังอะไรกับบิ๊กมัมมากเลย <laughs> อาจจะทำให้เราผิดหวังก็ได้ โอ้ยรู้สึกเริ่มยากขึ้นแล้ว รู้สึกเริ่มยากขึ้นแล้ว รู้สึกเริ่มยากขึ้นแล้ว ลูฟี่เราก็ต้องทำ ก็อตเอนิวเราก็ต้องมี มาแล้วโรโจเพื่อนยาก โรโจฉันมาแล้ว เรามาใส่กันเถอะ ใส่เดียวนะ ปั๊ม ต่อไปต้องทำตัวโซโล่แล้ว ไม่งั้นไม่ไหว โอ้โห ลบเกาะ100อันนี้ก็ลบเกาะ50เหมือนกันนะ โอ้โห ยังเดินได้อีกอะ ขนาดนั้นเลยนะ บิงมาช่วยหน่อย เฮลมี เฮลมี บิงมาช่วยหน่อย เออบิงมา เออ เออนั่นแหละเออ เอ้ยสุดยอดขอบคุณมากครับ thank you ฉันจะได้ตัวอะไร
ว้าว
เซตตัว เฮ้ย อย่างโหด หรือยังโอม โอ้ my god มันจะหลุดมาแล้วพี่ชาย ไปการ์ดไปสตันช่วยเขา มอแกนมาช่วยปะ <laughs> การสตัน คิซารุ โรเจอร์พลังของ คู่หูแฟนนรก ไม่ใช่ โอ้ยิง missile ช่วยเว้ย ใจดีจริงๆเลย แสดงว่ามั่นใจน่าจะผ่านแล้วใช่ไหม โอ้ว้าว มีโรเจอร์มาด้วยนะ เช็ดเค โอ้ ยังไม่รู้ เอ้ยอย่าหลุดอย่างนั้น โอ้ย โรเจอร์สู้เขา อุ้ย มาว่ะ ลบเกาะ120 140แล้วก็พลังแห่งโอตาคุ จงบันดาลไม่ให้ข้าด้วยเถิด พลังโอตาคุ อ๋อกด ปิ้วโอ้ยสุดยอด ได้มาตัวหนึ่ง ใครดูมาแล้วใครดูมาแล้ว buff damage เลยใครมี buff damage buff damage เลย โรเจอร์ ตบมันโรเจอร์ โรเจอร์ ฟัดเข้าไปโรเจอร์ จีจี โอ้โห สุดยอดเลย เอาไอซี่แตกว่ะ <laughs> เป็นไงล่ะเจอคู่หูสุดโหด โรเจอร์และ หนวดขาว
โอเคไปแล้ว พอแล้วนะจ้ะ